ท่านผู้ชมที่เคารพครับในเรื่องของลำโพงเนี่ยก็ต้องบอกว่านักเล่นไฮไฟทั้งหลายเนี่ยถือว่าเป็น ตัวหลักหรือว่าเป็นปัจจัยหลักเลยที่จะให้คุณภาพเสียงได้ดีหรือไม่ดีถูกใจเราหรือไม่และที่สำคัญถ้าคนที่เล่นมาอย่างถูกต้องนะครับผมต้องบอกคนที่เล่นเครื่องเสียงเนี่ยมันไม่มีผิดมีถูกทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเอาแบบถูกต้องตามหลักเกณฑ์ที่สากลทั่วโลกเขาเล่นกันก็คือ High Fidelity เนี่ยเสียงต้องเที่ยงตรงสมจริงและถ่ายทอดรายละเอียดจากที่สตูดิโอบันทึกเสียงมานั้นให้เราได้ยินอย่างครบถ้วนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะมันเป็นการย่อสเกลจากดนตรีจริงมาไว้ในบ้านเพราะฉะนั้นการบันทึกก็ต้องพยายามบันทึกให้ใกล้เคียงดนตรีจริงการฟังหรือการ listening การฟังของเราภายในบ้านหรือเรามา playback เนี่ยมันก็ต้องการได้เสียงที่สมจริงเช่นเดียวกันลำโพงเนี่ยจะมี character ที่แตกต่างกันไปมากไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าใครเหมือนจริงที่สุดนะฮะนอกจากลำโพงที่ระบุมาเลยว่าค่าของเขาเนี่ยนะฮะมีค่าผิดพลาดน้อยที่สุดแล้วเป็นมอนิเตอร์จริงๆ แต่ก็มีลำโพงซึ่งไม่ได้บ่งชี้ว่าตัวเองเป็นมอนิเตอร์แต่เสียงในแนวมอนิเตอร์ จ๋าเลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือเนี่ยที่ผมชี้อยู่เนี่ย NHT SuperOne นะฮะเป็นรุ่น SuperOne สองจุดหนึ่ง ครับซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมว่าขายดีเงียบๆนะเขาเรียกว่าซึมลึกนะฮะเป็นลำโพงรุ่นหนึ่งที่หลายคนเคยฟังลำโพงเล็กๆระดับราคาเป็นแสนนะฮะมาฟังคู่นี้เนี่ยตกใจทุกคนว่าเอ๊ะทำไมรายละเอียดมันดีนักเสียงเปิดสว่างแล้วก็ให้ น้ำหนักเบสได้ไม่น้อยเลยเห็นตัวเล็กๆขนาดนี้นะครับเราไปดูโครงสร้างจากลำโพงซึ่ง เป็นการใช้ความคิดของนักดนตรีแล้วก็วิศวกรรมด้านเทคโนโลยีเครื่องเสียงเนี่ยผสมผสานกันออกมาแบบนี้ก็คือใช้เป็นลำโพงตู้ปิดนะฮะเป็น Acoustic Suspension ในอดีตเราจะเห็นว่ามีลำโพงอยู่แบรนด์หนึ่งนะครับที่เขาทำ Acoustic Suspension หรือตู้ปิดทึบทั้งหมดนั่นก็คือลำโพง เอ อาร์ หรือ Acoustic Research ของอเมริกันและนี่ก็คือมีวิศวกรที่ใช้แนวคิดเดียวกันนี้มาทำงานอยู่ที่ เอ็น เอช ที แล้วก็ดีไซน์ลำโพงขนาดไซส์เล็กแต่ให้คุณภาพเสียงที่ดีเยี่ยมอย่างนี้ออกมานะครับ Acoustic Suspension เนี่ยโอเคมันอาจจะมีการกินกำลังขับจากแอมป์มากกว่าปกติโดยทั่วไปไม่เหมือนลำโพงตู้เปิดแต่ข้อที่ดีของเขาก็คือ set up แล้วเนี่ยจะหาจุดตำแหน่งของชิ้นดนตรีเป็นชิ้นๆเนี่ย หรือเราเรียกมันว่า Image เนี่ยชัดเจนมากรวมทั้งสร้างสภาวะเสียงซึ่งโอบล้อมมีความเป็นเวทีเสียงเวทีดนตรีเนี่ยนะครับแผ่กว้างได้ง่าย นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ็น เอช ที จึงใช้หลักแบบนี้แล้วเสียงเนี่ยต้องมีความ สดสมจริงและสะอาดด้วยนะครับสำหรับ เอ็น เอช ที จะมีสไตล์แบบนี้เพราะว่าคนที่ออกแบบหรือคนที่ผลิตหรือตัวเจ้าของอย่างนี้เนี่ยเป็นทั้งนักดนตรีและเป็นวิศวกรนะฮะท่านผู้ชมครับลำโพง เอ็น เอช ที เนี่ยเคยได้ Class A ของ ซี โอ ไฟ ด้วยนะครับถือว่าไม่ธรรมดาราคาไม่สูงแต่ได้ Class A ซี โอ ไฟ นี่ถือว่าสุดยอดมากนะครับ กำเนิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้ เก้าร้อยแปดสิบหก นะครับ โดยประมาณนะครับ ปี พันเก้าร้อยแปดสิบหก ลำโพง เอ็น เอช ที ก็ ใช้ คำพูดที่ว่า now hear this มาฟังนี่ มาฟังนี่นะฮะท่านผู้ชมครับตัวนี้นะครับจะเป็นลำโพงที่ไซส์อยู่ที่ขนาดความสูงนะฮะ สิบเอ็ดจุดหก นิ้ว แล้วก็ความกว้างเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นิ้ว แล้วลึกนะฮะ แปดจุดห้า นิ้ว แล้วก็ในส่วนของวูฟเฟอร์นั้นใช้ขนาด หก นิ้วครึ่ง tweeter ใช้โดมผ้าไหม ซึ่งมีเสียงสะอาดมากนะครับ โดมผ้าไหมตัวนี้ของเขาในขนาด หนึ่ง นิ้ว ทำงานร่วมกันเพื่อให้ได้ทั้งทุ้มกลางแหลมที่สะอาด ถามว่าเสียงกลางจะมาจากไหน เพราะไม่ได้ใส่ midrange ใช่ไหมฮะลำโพงสองทางจะใช้วูฟเฟอร์และ tweeter เนี่ยทำงานร่วมกันเพื่อให้เป็นเสียงกลางที่ดีนะฮะท่านผู้ชมครับ SuperOne สองจุดหนึ่ง เนี่ยนะครับเป็นลำโพงที่ผมจะนำมา เป็นตัวอย่างของลำโพงที่ประมาณหมื่นกว่าบาทที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ในท้องตลาดร่วมกับตัวไหนฮะตัว พี เอส บี นะครับซึ่งจะเป็นรุ่น Alpha พี ห้า นะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เราจะนำมาประชันในคืนวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็คือวันคืนวันที่สองเวลาหนึ่งทุ่มนั่นก็คือลำโพง เอ อี นะครับซึ่งเป็นรุ่น เอ อี หนึ่งร้อย Mark ทู ที่ออกมาใหม่นะครับทุกคู่เนี่ยจะมี character เป็นของตัวเองหมดแต่สำหรับ เอ็น เอช ที น่าสนใจตรงที่ว่าเขาจะมีความแม่นยำในลักษณะเดียวกับลำโพงมอนิเตอร์ใครที่เล่นแหล่งโปรแกรมที่ดีมีความพร้อมเนี่ยจะได้เสียงที่มันเปิดกว้างน่าอัศจรรย์มากอาจจะพูดได้ว่าเป็นลำโพงที่ดีที่สุดคู่หนึ่งในราคาที่หมื่นกว่าบาทนะครับ และก็อาจจะเฉือนลำโพง สองถึงสาม หมื่นบาทก็ได้ถ้าเกิดคุณ set up ได้ดีใช้อุปกรณ์ accessory ดีๆใช้แอมป์ที่ดีๆพอนะครับสไตล์เสียงเป็นอย่างไรหรือบางท่านอาจจะถามก่อนล่วงหน้าก่อนที่จะได้ฟังกันนะครับ เสียงสะอาดรายละเอียดดี แม่นยำในเรื่องของจุดตำแหน่งดนตรีและ ความเปิดกว้างของเสียงนั้นเรียกว่าหลุดตู้มากทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาฟังด้วยกันนะครับ เอ็น เอช ที Super One สองจุดหนึ่ง เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ครับท่านผู้ชมนะสนใจติดต่อได้ที่โคไนท์ได้เลยนะครับแต่ว่าคืนวันอาทิตย์นี้เรามาลองฟังกันดูก่อนก็ได้นะครับแล้วมาเปรียบเทียบกับลำโพงอีกสองคู่ดูซิว่า Super One เนี่ย เข้าขั้นมอนิเตอร์อย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับติดตามกันนะครับ